ปกติเวลาผมนอนผมไม่ใส่เสื้อนะขับรถไปโยกไปอะไรเงี้ย
คุณก็เลย คุณเต้นในห้องน้ำปะที่แรกไหมล่ะ
ผมว่าต้องเป็นในร่มผ้า
มันต้องลบผ้าอยู่แล้ว
ขอ step หน่อย step หน่อย step หน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทายใจดุลก่อนนะคะ ก็คือข้อแรกดุลเนี่ย จะเลือกชาบูน้ำดำหรือปิ้งย่างเกาหลี ให้แค่5 วินะหนึ่ง
เอาให้5 วิเหรอไม่บอก
สอง สาม สี่ ห้า
พร้อมไหม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ผมเขียนเป็นคำย่อได้ไหมอ่ะมันยาวจัง อาจจะเขียนสั้นๆได้ไหมบูดำ
ได้หนึ่ง
<laughs> เขียนอย่างนี้ได้ไหมบูดำ
โดนล็อก
อ่ะเดี๋ยวข้อสองนะ ดุลชอบไว้ผมสั้นหรือผมยาวสี่ห้า เฮ้ยโอเค
โอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ย
แนวเพลงโปรดของดุลสามสี่ห้า
เย้
ผมตอบถูกผมรู้เพราะว่าผมนั่งรถเขาบ่อยฮะเปิดแต่
นั่น
EDM
ผมชอบเพราะว่าเหมือนเวลาฟัง EDM แล้วมัน คือมันไม่น่าเบื่อ เวลาเราเบื่อหรือว่ารู้สึกดาวๆกับชีวิตอะไรเงี้ยเราควรจะได้รับเพลงที่มันสนุกอะไรเงี้ย
อ้าวคุณก็เลย
ขับรถไปโยกไปอะไรเงี้ย
คุณเต้นในห้องน้ำปะ
ผมไม่เต้นฮะผมฟังแล้วผมก็โยก
มีท่าไหม
เออมีท่าไงมั่งไหนโยกยังไง
ดุมดุมดุม เขาก็ดุมดุมในใจเขาแหละครับ
โยกโยกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ่ะสไตล์ที่ดุลจะเลือกอะไรเป็นหนุ่ม biker หรือหนุ่มแบบว่าขับสี่ล้อสามสี่ห้าเออสี่ล้อนะคะ
เคยขับมอเตอร์ไซค์แล้วเหมือนจะเกือบล้มมันก็ร้อนแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเหมือนเรากลัวด้วยครับเพราะว่าบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยปกติมันก็ค่อนข้างอันตรายอะไรเงี้ย
มันร้อนใช่ไหม ใจคุณไม่ถึง
แล้วพอผมขับถ้าสี่ล้อมันผมว่ามัน
ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าแล้วก็ซิ่งได้มากกว่าด้วย
safe กว่า
อ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายของดุลนะทายใจดุลคือคิดว่าสีผมเนี่ยดุลอยากทำอะไรมากกว่าระหว่างสีชมพูกับสีทอง หนูไงทำไม
สีทองครับเพราะว่าสีชมพูน่าจะไม่ค่อยเหมาะเนี่ยฮะดูจากหน้า
เฮ้ยอาจจะได้ อาจจะเฉยๆ
อาจจะใช่ไหม
ปกต่อไป
บาสยังสีฟ้าเลย
แค่สีทองผมว่าก็น่าจะไม่รอดแล้วนะ
สีชมพูผมเคยทำสีชมพูสีแดงสีทองสีเขียวแบบเขียวเขียวขี้ม้า
เออ น้ำเงิน
นั่นมันคุณไง
เหลืองคุณลองทำก็ได้ครับ
เออบาชอบสีไหนสุดอะที่ทำมา
ผมชอบสีแดงครับ สีแดงกับสีน้ำเงินแล้วกัน
คิดว่าบาสจะเลือกอะไรระหว่างสีน้ำเงินกับสีดำ
เออ อะไรดี
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม
อ่ะขออีกทีได้ไหมอ่ะก็ไม่
เอ้ยคุณ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
น้ำเงินหรือดำวะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ลังเลมากเลยอ่ะน้ำเงินก็ได้อ่ะ
ไอ้ถูก
อุ้ย
ถูกเหรอ่ะ
ถูก
yes
ผมชอบสีน้ำเงินตั้งแต่เด็กแล้ว
เฮ้ย
เป็นสีที่ชอบที่สุดด้วยสีน้ำเงิน
แน่
ชาบูยังกินชาบูน้ำเงินเลย น้ำดำ
คิดว่าบาสจะเลือกอะไรไข่ดาวไข่เจียวสี่ห้า
อืมมา ถูกใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่เคยผมไม่เคยเห็นเขากินไข่เจียวเลยอาจจะเพราะมันน้ำมันเยอะหรือเปล่า
ใช่ ไข่ดาวก็น้ำมันเยอะแต่ว่าเรามีคีนไงไข่ดาวแบบคีนและ
อ๋อ
อ่ะข้อต่อไปบาสใส่รองเท้าไซส์อะไรสี่ห้า
เกือบถูกอ่ะ
คุณตอบอะไรอ่ะ
ผมตอบ40
โอ้เท้าผมเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
เท้าเท่าไหร่
คุณได้แค่2คะแนนนั้นเนี่ย
เท้าคุณเท่าไหร่
42
นี่ไง40
ใกล้เคียงไงใกล้เคียง
เอ้ยทางเปลี่ยน
บวก2มัน42บวก2มัน42
คุณช้าไงไม่ได้
ไม่ใช่ผม
ไม่ได้ผมไม่ให้
ทีมงานนับไหมคะ
นี่ไง
ไม่ได้คุณอย่าพยายาม
คุณตกเลขหรือเปล่าเนี่ย40บวก2เขาให้เวลาแค่กี่วิผมเขียนไม่ทันอ่ะ
ผมคันหัวเลยเห็นไหม
คิดว่าบาสจะเลือกอะไรระหว่างเมทัลกับเพลงล็อกสี่ห้า บาสเลือกอะไรคะ
เลือกล็อกครับ
เฮ้ย
คุณตอบอะไร
ผมตอบ ตอบ
<laughs>
เมทัลนะ
ทำไมตอบไม่ทันอ่ะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่เคยฟังสองแนวนี้เลยเดา
อ่ะ
บอกแล้วว่ามันยาก
อ่ะข้อห้านะมาจากการที่แบบว่าบาสไปเล่นหนังคุณพจน์อานนท์มาใช่ไหมแล้วเห็นว่าสักตรงแขนอะ
ครับ ครับ
คิดจริงๆแล้วในชีวิตจริงอะคิดว่าบาสอยากสักตรงไหน
อันนี้ผมตอบได้
หนึ่ง
เอ้ยแป๊บนึงถามว่าอยากสักหรือไหม
อยากสักอยากสักไหมหรือว่าไม่อยากสัก
อยากสักตรงไหน
อยากไหน
เอ้าไม่ได้ถามว่าอยากสักไหมเหรอ
ส่วนไหนของร่างกาย
เออผมว่าถามว่าอยากสักไหมดีกว่า
อ่ะถ้าอยากสักไหมก็ได้
อยากสักไหมตรงไหนผมว่ามันน่าจะยากนะ
ยากใช่เพราะผมอยากสักทุกตรงอยากสักทุกตรง
อ่า
เฮ้ย
เอา เอาบา
อ้าว
ไม่ผมไม่ดูก่อนผมเขียนคำตอบไว้อยู่
สเฉลยทำไมอ่ะ
เออเขาเขียนไว้
ผมรู้อันนี้ผมรู้แต่ถ้าถามว่าอยากสักตรงไหน
เอออยากรู้อ่ะอันเนี้ย
เออแล้วบาสอยากสักตรงไหนอ่ะ
อันนี้ต้อง
ที่แรกที่
ที่แรกไหมล่ะ
ที่แรกที่แรกให้เลือก
ผมว่าต้องเป็นในร่มผ้า
มันต้องลบผ้าอยู่แล้ว
อาจจะต้องแบบ
เออแล้วตรงไหนอ่ะดุนรู้ไหมให้ดุนทายดีกว่า
อ่ะให้ทายให้ทายเขียนเขียนเขียน
อ่ะทายก่อนทายก่อน
ขอช้อยขอช้อยได้ไหมขอช้อยขอช้อย
เอางี้ถามว่า อยากแล้วที่ไหนเป็นที่แรก
อ่
อ่าโอเค
บาสมี
อ่า
า
choice ไหมให้สาม
เพราะ
choice
สาม choice เหรอ ที่แรกเลยนะ
เอ้ย
ผมว่าที่แรกเลยนะ ที่ร้านที่ร้าน
เฮ้ยใจเย็น
รู้แล้วจ้า
แขนแขน
อ่า
แขน
ต้นแขนต้นแขน
หน้าอก หน้าอก แล้วก็
หัวนม
เอ้ย
ในปาก
โอ้โหเจ็บมากเลยนะ
แต่ปากเฟดเร็วนะ คิดว่าบาสอยากสักไหมแล้วถ้าเกิดอยากสักสักตรงไหนสามสี่ห้า
คือผมอยากสักมากครับผมแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนทำงานก็ยังไม่รู้ว่าจะสักได้เมื่อไหร่ครับผมแล้วก็ ที่แรกผมคิดว่าจะเป็นตรงนี้ฮะ
มีลายในใจไหม
ไม่บอกครับถ้าสมมติสักก็จะสักให้เห็นเลย วอนทุกคนนะครับผม ช่วยส่งทวิตไปหาพี่โอ <laughs> เราเล่นนะเราเล่นนะ
อ่ะรอบนี้ใครเป็นผู้ชนะคะ
ผมสิ
ไม่ผมก็ได้5คะแนนนะ
คุณได้ 3
อ่ะ
เอาไอ้ยผมหนึ่งสองสามสี่เออแต่ข้อนี้ได้2คะแนนไงเพราะข้อนี้มันยาก5คะแนน
ดุนได้กี่คะแนน
ก็ผมมี6คำถามอ่ะ ใช่ไหม
เขารวมเป็นคำถามเดียวครับคุณ
เอาเหรอ
นี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่5
<laughs>
6
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้คือนี่
รวมมาเป็นห้า แต่ว่าข้อนี้ได้2 คะแนนไง
คะแนนเดียวอย่าโลภ
<laughs>
ฮะ
อ่ะรอบนี้ใครเป็นผู้ชนะคะ
ผมครับ
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นโทษคุณเขาเลยฮะเต้นเลย
เฮ้ยเต้นเหรอเอาดิเออขอ
เอ้ย
EDM ได้ไหม
อ่าโชว์ EDM หน่อย
ท่าหนึ่ง อันนี้คือบทลงโทษแบบน่ารักน่ารักเลย EDM หนึ่งท่า
ปกติแบบ ขอ step หน่อย
ก็
step หน่อย step หน่อย
แล้วก็เข้าไปหากล้องแค่นั้นแหละ เย้วันนี้ผมก็ชนะนะครับผมด้วยคะแนน5-3นะครับผมตบมือให้คุณเขานะครับเย้
ยังไงก็ฝากผลงานของเราด้วย
ครับแล้วคุณจะฝากร้านคุณไหม
ใช่ไหม แล้วก็ผมขอฝาก หินผมด้วยได้ไหมฮะ <laughs> โรงโม่หินผมเขาใหญ่นะฮะชื่อโรงโม่หินเขาใหญ่อยู่สระบุรีนะครับผมใครที่อยาก
นี่
ใช้หินก่อสร้างหรือว่าสร้างบ้านถนนหนทาง หรือว่า ซื้อมาประดับอะไรก็ได้นะฮะ
แล้วใครเขาจะสร้างถนนครับคุณ
<laughs> ก็เผื่อคนดูเขาทำเกี่ยวกับพวกรับเหมาหรือว่าแผ่นปูนอะไรอย่างเงี้ย
เอา พอได้ได้ อ่า
คนที่ทำอย่างนี้ไม่น่าจะมาดูช่องนี้แล้วตอนนี้
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้น
ไม่เผื่อมีไงเผื่อมี
เผื่อแม่ยกไงแม่ยกไง
อ๋อแบบคนรู้จักอะไรบอกต่อ
เผื่
อ่า
อไว้แล้วกัน
เผื่อแบบใครๆแบบเอ้ยรู้สึกว่าถนนหน้าบ้านมันขรุขระนี่นะฮะ
ครับก็จะสามารถติดต่อมาได้นะครับ IG เขาใหญ่สโตนมิลนะฮะ
ว้า
แล้วก็ฝาก IG ของพวกเราด้วยนะครับของผม
ครับเฮ้ยคุณให้ไม่ให้ผมฝากร้านเลยเหรอ
อ๋อผมลืมผมฝากเสื้อตัวเล็กๆขอ
เฮ้ย ผมฝากร้านเสื้อแล้วนะครับเกมรูมแอดดิกนะครับผมเผื่อว่าใครแบบใช้ชีวิตประจำวันแบบใส่เสื้อนะครับผมก็อยากจะฝากไว้แล้วก็มีเสื้อสวยๆไว้ใส่นะครับผม
งบาสด้วยนะฮะ แต่ปกติเวลาผมนอนผมไม่ใส่เสื้อนะ
คุณออกข้างนอกคุณใส่ไหม
ใส่
แสดงว่าทุกคนต้องใส่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องใส่เสื้อนะครับต้องซื้อร้านผมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะไปได้เสื้อที่ผ้าดีๆนะครับแล้วก็สวยด้วย
<laughs> สุดยอดนะ
แล้วก็จะมีคอลเลกชันที่มีความหมายต่างๆกันไปนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้คุณเขาแพ้นะครับผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมไว้ทำโทษกันแต่ว่าคุณต้องติดว่าคุณแพ้ผมไว้ครั้งหนึ่งผมต้องจำไว้นะผมบอกโอเคไหมคุณ
ได้
เพราะฉะนั้นผมพูดอะไรคุณต้องทำนะ
ได้ครับผม
อย่างหนึ่งที่ผมติดไว้เพราะฉะนั้นรอดูใน IG ของพวกเราหรือว่า Twitter ได้เลยนะครับผม bbasjtr นะครับ
ของผมก็ดุล ROMCH นะครับผมอย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะ
กด Subscribe นะครับ madan บันเทิง
madan บันเทิง